เหมือนได้ยินเสียงใครเดินมานะท่านผู้ชม เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมา
เอาก็
โอ้โหอะไรนะโอ้ พี่บ่าว
ตาใจฝากมาเอา
โอ้อะไรนะ
ไม่รู้แหละ
โอ้โห
มีอะไรไม่รู้
ลุงพลังมาเลย โอ้พี่บ่าวห่ออะไรมานี่ โอ
อะไรเจ้าแว่นนะพี่บ่าวแล้วบอก
้
ไม่เลย
พี่บ่าวเอาแว่นหน่อย
มีหนึ่งกบไหม
เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
เรื่องเรื่องทีหลัง
เรื่องอื่นไว้ทีหลังเรื่องกินมันต้องเรื่องใหญ่ไว้ก่อน
ยังไม่ล้างถ้วยให้เจ้าเลย
เออ หนึ่งกบอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมากกินแล้วเมื่อกี้อร่อยเลย
ตอนนี้มันมีกบด้วยบ่
นี่กบไทยนาไง
ฮะ
ไทยนาพี่ชายไทยนา
เอาไถนามันมีกบบ่
นี่ดิผมได้ไทยนาตอนแรกได้อยู่
อะไรนี่จิ้วแจวอะไรนี่
ลับเทา
โอ้ลาบเท้าโอ้โหแล้วก็มี
กินแล้วมีลับเทาไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่า
แจว
นี่กบเอาเจียว
มีผักโอ้โห พี่บ่าวเอ้ยรู้ได้ยังไงว่าไม่มีกับข้าวเย็นนี้
โอ้อร่อยเลยคืนนี้ด้วย
<laughs> โอ้ มันต้องชมไว้ก่อน
หอยจ้อยบ่
เดี๋ยวไม่ได้กินบ่อย
โบเดอร์หอยอ้วนเด้อ
ทางไหนบ่
หอยอ้วน
นะ
เดี๋ยว นี่กบอร่อย
นึ่งกบโคตรอร่อยเลยบ่ โอ้เดี๋ยวผมต้องเก็บดีๆก่อนเดี๋ยวหมาเอาไปกิน โอ้ผมรอดแล้วเย็นนี้
มีอาหารจะแกงอ่อม
ว่าจะแกงหอยมันไม่มีกับข้าว <laughs> โอ้พอดีมากเลยนะ
ตั้งใจแล้วก็แกงเลยเหลือก็กินพรุ่งนี้เช้า
สุดยอดเลยพี่บ่าวรู้ได้ยังไง
ใส่กะทิบ่
ไม้แกงอีสานนี่แหละ
เอาพี่บ่าวมาแล้วเดี๋ยวมอบสิ่งนี้เลย
เหรอไหน
ขอบคุณสำหรับ
บ้านเจ้าเมียนั่นไหม
โอ้เดี๋ยวขอบคุณงามๆก่อน
มีอะไรมีหมดอะ มีหมดอะไรเลย
ไปนั่นน่ะเชฟปูนะ
ไม่มี
เมื่อกี้บอกว่ามีบอก
ขอบคุณสำหรับกับข้าวดีๆนะขอบคุณมากๆฝากขอบคุณไปถึงแม่พี่บ่าวด้วย
เอา อืม อิ่มนี่
เอา มอบสิ่งนี้เลยพี่บ่าว
อะไร ครับผม
จากยัง
เดี๋ยวเหรอ สวัสดีครับผม
จากผู้ใหญ่ใจดีไม่รู้ว่าท่านให้เอ่ยนามหรือเปล่านี่ถ้าจะเอ่ยนามก็น่าจะเอ่ยได้อยู่
เดี๋ยว อ๋อ ครับ
นี่แหละ คุณ กิติวัฒน์
กิติวัฒน์นะครับผม
แต่ไม่ต้องเอ่ยนามสกุลท่าน
เอ่ยนามสกุลก็
เดี๋ยว
ท่านได้
โอ้
มอบแว่นให้คนละอัน
เหรอ
ใช่
โอ้เป็น
คนละอันเลย
โอ้
ผู้ชาย
หล่อแล้วนี่
แล้วเหลืออีกอันหนึ่งเอาไว้ให้โกโกไลท์
ใส่แล้วหล่อนะใส่ดู
มันหล่ออยู่แล้วนี่ดูคนมันหล่อแล้ว
คนหล่อเนาะ
โอ้ขอเทเนาะดูนะดู
โอเค
เอ
ท่านมีเขียนจดหมายมาด้วยนะ เดี๋ยวอ่านให้พี่บ่าวฟังก่อน
โอ้โห
ช่วงนี้แดดลมแรงป้องกันสายตา สำหรับทีม YouTube ของ มันต้องมี
เหรออ๋อโอเคครับผมเจียวเลยนะครับเจียวเลย
โอ้เอาถุงออกมาทีนี้โอ้ไม่เอาถุงออกเลย
เอาไม่ได้ใส่เพิ่มยังไง เก็บไว้
เดี๋ยวเหลือของโกโกไลท์นะฮะเดี๋ยวโกโกไลท์มาค่อยมอบ
เดี๋ยว ดีป่ะ
ดีไหม
ครับผมขอบคุณครับ
มันดูไม่เห็นหน่วยตานะเวลาเหลสาวน่ะ
เดี๋ยว ไม่
นะ
ถ้าเป็นตำรวจสหรัฐเขาใส่นี่แหละเขาจะไม่ ให้มองเห็นตาเขาไง
ไม่เห็นลูกตาแต่ว่ามันชัดมาก
ใช่
ใส่กลางวันเนี่ยเหมือนแบบโล่งเลย
ใช่
แล้วเวลาเราใส่เชื่อมดีมากเลยมันไม่ค่อยเจ็บตา
เห็นถึงข้างในแล้ววะ
นะ
เสื้อทะลุเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอบคุณครับผม
โอเคแล้วครับครับขอบคุณครับผม ที่เมตตาเนาะที่เป็นห่วงสายตาพวกเรา
ครับ
นะครับผม
เออ ดีดี
โอเคได้เนาะ
ฮะ แล้ว
ไหน
เสร็จแล้วบอกนาเนออะไร
เขาวันยังไม่เสร็จเลยนะ
เหรอ
เออไม่ใช่หน้าที่ผมหน้าที่เขา เออผมไทยผมก็จบหน้าที่ผม
อ๋ออันนั้นที่คือไถ
ใช่
ไถนาจบ
หวานนะจ้างเอาจ้างเขาหวานเอา
อาจารย์ขวาน
อืม
เออดีดี
เอาครับขอบคุณผู้ใหญ่ดีที่มอบให้ทางทีมงานของเราครับผม
ครับผมขอบคุณแม่พี่บ่าวด้วยครับ
ครับผม นะ
โอ้ได้ของดีแล้วผม
มีอะไรวะ มีกบอะไรอยู่
ก็คือเขาปั่นนา พอปั่นนาปุ๊บกบมันหลบอยู่ในทุ่งนาเนาะ
ไม่ใช่ปั่น นี่ตอนไทย
ไถนา
อืม
ไถแล้วอันมันอาจจะไถไปโดนเบ้ากบ
อ่า
อันนี้กบเนี่ยอร่อยนี่มันอยู่ในเบ้าแล้วนี่
เอาดิไม่ได้กบเลี้ยงนะกบธรรมชาตินะ
กบธรรมชาติแล้วมันก็เลยโดดออกมาแล้วก็ได้จับเอา
ใช่ งวดแรกผมไทยงวดแรกผมก็ได้อยู่5 ตัว 6 ตัวอยู่
เหรอแต่ถ้าใจดีต้องมีคนเดินตามเนาะเดินตามหลังนี่จะได้เยอะเนาะ
เออ ใช่อยู่
เออ อ่ะก็ขอบคุณมากนะ
โอเคครับผมก็เป็นชอบเป็นมากเลย
เออ
ครับผมสวยมากเนาะ
ดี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 
เออสวยเลยมันเข้ากับหน้าตาด้วยไงมัน
พรุ่งนี้ลุยเปล่าไปเปล่านี่
ไปดิ
เออดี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 เจ๋วเลย
วันนี้หมดหน้าที่แล้วก็ไปนะ
เออ เมื่อกี้แม่รัดแก ฝากชมทีมงานเราด้วย
ว่า
อู้อ่ะ แกมาถึงปากจูเยเลย
เหรอ
แ
ก็ดีใจเนาะก็ดีใจธรรมดาแหละเนาะ
กบอกว่ามันสวย
เออ
สวยเทพื้นได้สวยมากแกชมมา สวยแบบโอเคเลย
เขาก็ไม่คาดคิดไม่คิดไม่ฝันเนาะเขาจะมีแล้วเราก็ทำเราพอทำได้ไงไม่ได้เก่งหรอกนะ
เราไม่ได้เก่งแต่ว่าเราก็โอเคอยู่
ของเมาะๆแม่ๆไปนะครับผม
พอได้งานประมาณ80 90ไม่ได้ร้อยบางเผลอๆอาจ50
ได้ อ่า
50
ครับผมได้อยู่แล้วได้ก็ดีกว่าเดิมอะเนาะดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ
เออ ไว้ไงดีกว่าเดิมแน่นอนเนาะ
เออ
ดีกว่าเดิม
โอเคนะผมคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนเราออกสวัสดีครับ
เออครับผม ครับ สบายดีครับผมสวัสดีครับ
โอเค โอเคด้วย